SUV เบนซินบวกไฮบริดไมล์ 50,000 กิโล ซื้อสดไม่ต้องจ่าย VAT เพิ่มจะเป็นคันไหนไปไม่ได้ที่สำคัญรถเพิ่งเข้ามาใหม่สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะกับ Toyota คันนี้เลยนะคะ ปี 2018 เครื่อง 1.8 คันนี้นะคะ ตัว HV คันนี้ได้มาเป็นตัวเบนซินบวกไฮบริดนะคะ ลูกค้าได้ไปไอบอกเลย ไม่ว่าจะเป็นสภาพราคานะคะ สุดประหยัดคุ้มค่าแน่นอนที่สำคัญลูกค้าซื้อสดไม่ต้องจ่าย VAT เพิ่ม 7% นะคะ คันนี้ตัวปี 18 นะคะ มาในราคาสุดพิเศษค่ะ 659,000 บาท ไมล์ 50,000 กิโลเท่านั้นค่ะลูกค้า คุ้มค่าแน่นอนที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ได้เต็มกู้ได้เกิน รับเรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้น 1.99% นะคะ เอาไปเลยสำหรับ SUV คันนี้นะคะ บอกเลยว่าที่ได้เข้ามาสีเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าจะเป็นสีเทาเข้มนะคะคันนี้สีเทาเข้มด้านหน้าของเขานี่เลย จะเป็นกระจังหน้าแบบสีดำ piano black นะคะ แล้วก็นี่โลโก้โตโยต้านะคะ แน่นอนว่าตัวไฮบริดเขาก็จะมีสีฟ้ารอบๆแบบนี้นะคะ ตัวไฟไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ เป็นไฟใหม่ minor change แล้วเรียบร้อยนะคะ จะมีไฟ Daytime Running Light มาด้วยนะคะ ด้านในนะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ที่สำคัญนะด้านหน้าของเขามีเซ็นเซอร์ให้ลูกค้ามาถึง 4 จุดเลยทีเดียวนะ แล้วก็เป็นกระจังหน้าใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านหน้าแล้วนะคะ เรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า ลูกค้าขาอันนี้คือเจ้าของเดิมเปลี่ยนแม็กมาแล้วเรียบร้อย เปลี่ยนแม็กมาแล้วเรียบร้อยแล้วที่สำคัญเป็นแม็กลายใหม่แล้วก็สวยมากด้วยนะคะคันนี้มากับแม็กขอบ 18 ยางปีใหม่พร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าได้คันนี้ไปคือไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว ตัวแม็กมากับสีรถแบบลงตัวแบบนี้เลยนะคะ โลโก้นี่เลยอยู่ครบทุกจุดนะคะ ตัวไฮบริดมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างส่วนด้านบนนี่กันสาดของเขานะคะ C-HR อันนี้มาจากของ Toyota เขาเองติดมาเรียบร้อยจากศูนย์เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นชุดแต่งของเขาที่มาจากศูนย์เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็คือเจ้าของเดิมติดมาจากศูนย์จะเป็นลาย Kevlar แบบนี้เลยนะคะ ตัวกันรอยกันกระแทกแล้วก็จะมีด้านล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มสีดำแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญเอกลักษณ์ของคันนี้นะคะ แน่นอนว่าไม่เหมือนใครนะคะ ในส่วนของตัวเปิดของเขาเขาจะอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ติดแบบลาย Kevlar มาเหมือนกันนะคะ อันนี้มาด้านบนนะคะ จะมีสปอยเลอร์ด้านบนมานะคะ เป็นสีดำ piano black เหมือนกันนะคะ เป็นหลังคาดำแบบนี้เลย ส่วนด้านท้ายของเขานะคะ โลโก้อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ C-HR นะคะ ตัวไฮบริดนะที่สำคัญก็จะมีกล้องมองหลังมาด้วยนะคะ โลโก้เหมือนกันกับด้านหน้า ตัวไฟนะคะ มองมารู้เลยว่ารุ่นอะไรขับไปแน่นอนว่าโดดเด่นแล้วที่สำคัญ ด้านหลังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดเหมือนกันนะคะ จุดรักษาความปลอดภัยเดี๋ยวลองเปิดด้านท้ายให้ดูดีกว่าดูความกว้างของเขามา นี่เลยสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่ากว้างมากๆ ขนคนก็ได้ขนของก็ได้เลยนะ ด้านท้ายนะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างเลยและที่สำคัญเรียบร้อย ตัวเบาะนะคะ สามารถพับได้ 80 20 นะคะ อันนี้ก็ถือว่าลงตัวแล้วกันถ้าไม่ค่อยได้ใช้งาน อันนี้ก็พับลงไปได้เลยนะคะ นี่เลยพับเรียบแบบนี้ได้เลยค่ะลูกค้าขาลองดูนี่นะ นี่เลยนะคะ ด้านล่างของเขานี่อุปกรณ์แม่แรงได้มาครบเลยค่ะลูกค้า ทุกอย่างนะ อุปกรณ์ครบนะ คู่มือกุญแจสำรองนะคะ มือแรกยังไงป้ายแดงยังไงนะคะคันนี้ได้มาเหมือนกัน เดี๋ยวลองพาไปดูออปชันด้านในบ้างดีกว่าว่าเขามีอะไรให้บ้างไปชมกันค่ะปะ นี่ค่ะ เรามาดูภายในกันบ้างดีกว่าตัวปี 2018 นะไอ้บอกเลยแทบจะไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะเลยลูกค้า คันนี้คือสวยใหม่เอี่ยมมากไมล์ 50,000 กิโลใช้งานมาน้อยรถไม่ช้ำไม่โทรมตัวปี 18 อ่ะเรามาดูคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่าชอบตรงนี้เลยนะคะคอนโซลด้านหน้าของเขาก็จะเป็น หนังสีน้ำตาลตรงนี้เหมือนกันนะคะ ตัดกับสีตัวรถเลยนะ ก็จะเป็นสี ตรงนี้สีน้ำตาลตัดกับด้านในตรงนี้สีดำนะคะ แล้วก็จะมีนี่สีบรอนซ์เงินนะคะ ที่เขาเล่นมาให้ดูโดดเด่นดูทันสมัยแล้วก็ดีไซน์แบบไม่ซ้ำใครละกันนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นเน้นสีดำ piano black ตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนจอนะชอบตรงนี้แหละที่เขาจะหันข้างมานิดนึงเล็กน้อยเนาะให้สำหรับคนขับนะคะ ใช้งาน control ได้แบบว่า ถือว่าง่ายต่อการใช้งานสะดวกสบายละกันนะคะอ่ะส่วนจอนะคะเป็นจอ touch screen นะคะ อันนี้คือเดิมๆจากศูนย์จะมีเวลาบอกแล้วก็จะมีในส่วนของโหมดแอร์นะคะ ตรงนี้ 4 จุดเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนปรับอุณหภูมิแต่ละจุดได้เลยนะคะ ด้านล่างเป็นแอร์ออโต้นะคะที่ได้มา แล้วก็จะมีโหมดนะคะ ให้ลูกค้าเลือกใช้งาน Eco ก็มีนะสำหรับคันนี้นะคะ ได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะคะ ที่ได้มาโหมดเลือกใช้งานได้เลย แล้วก็จะเปลี่ยนโหมดได้ด้วยนะ เพราะว่าคันนี้มันจะเป็นไฮบริดเนาะเป็นโหมดที่เขาให้มานะคะ แล้วก็ช่องใส่แก้วน้ำเล็กๆตรงนี้ที่พักแขน ในที่พักแขนก็จะมี power outlet นะคะ ให้เสียบด้านในเนาะด้านหน้านะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ พวงมาลัย multi 3ก้านแบบนี้เลยนะคะ เป็นหนังดำนะคะ ตรงนี้ก็คือไม่ชำรุดไม่หลุดไม่ลอกเลยนะคะ แล้วก็จะมีขอบสีดำ piano black นะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะ ได้มาเป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังตัวเบาะนะคะ ก็จะรองรับสรีระเราเป็นแบบเหมือน bucket seat เนาะรองรับห่อหุ้มสรีระเวลาเราขับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเรามันก็จะไม่เคลื่อนเพราะมันจะมีแบบ เหมือนตัวรองรับของเราแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างไปดูว่าการนั่งแล้วก็พื้นที่เขาเยอะไหมไปดูกัน นี่เลยเรามานั่งดูด้านหลังบ้างดีกว่า แน่นอนว่ามันเป็น SUV นะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างเลยไม่ได้ดูแบบคับแคบอะไรนะ ด้านในค่อนข้างที่จะเรียบร้อยละกันนะคะ ก็ช่องด้านข้างนะคะ จะมีช่องใส่วางแก้วน้ำส่วนตัวเลยนะคะ2ช่องแบบนี้นะคะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าว่าเรียบร้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันค่ะปะนี่ค่ะลูกค้าเราดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า อันนี้คือเดิมๆมาเปิดให้ลูกค้าดูก่อนเลยนะคะสำหรับห้องเครื่องคือนิ่งเงียบมากเนาะเพราะเป็นตัวไฮบริดด้วยนะคะ ที่สำคัญแบตเตอรี่อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ตัวรถนะคะ ก็แบตปีใหม่พร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวสี หม้อน้ำต่างๆนะคะ ก็คือถือว่าปกตินะ สีเดิมไม่มีเหลืองไม่มีซีดนะคะ แล้วก็จุดแต้มสีที่มาจากโรงงานนะคะ อันนี้คือเดิมๆเลยลูกค้าค่ะไมล์ประมาณ 50,000 60,000 กิโล ใช้งานมาค่อนข้างที่จะน้อยเลยละกัน ดูแผงกันความร้อนลูกค้า อันนี้คือเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนนะคะ อันนี้ก็เดิมๆได้มาก็ดูจากสภาพแล้วนะคะ ลูกค้าได้คันนี้ไปยังไงไม่ผิดหวังแน่นอน ใครที่สนใจไอ้ฝากคันนี้ไว้ด้วยค่ะ Toyota C-HR นะคะ คันนี้ตัวปี 2018 เครื่อง 1.8 นะคะ HV คันนี้ได้ไปนะ บอกเลยคุ้มค่าแน่นอนในราคา 659,000 บาทนะคะ ไมล์เพียงแค่ 50,000 กิโลเท่านั้น คันนี้ตอบโจทย์นะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มกู้ได้เกิน ใครที่สนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 083-222-2203 นะคะ หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ ยังไงฝากคันนี้ไว้ด้วยค่ะ